ใส่บ้าจางขนมเปี๊ยะยำไข่แดงเข็มสวัสดีค่ะพบกับครัวอร่อยบายเจ๊ปานอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊ปานกำลังทำไข่แดงเข้มเอาไว้ในเกลือหมกในเกลือนะคะดองเกลือแบบเอาไข่แดงออกมาดองแบบนี้นะคะภายใน3วันทานได้แล้วค่ะเอาไว้ทำขนมเอาไว้ไปทำยำนะคะเพื่อนๆทำง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะวัตถุดิบก็มีเท่านี้เองนะคะเพื่อนๆเราจะใช้ไข่เป็ดนะคะ เจ็บปานล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกลือเกลือแบบนี้นะคะเกลือสมุรขั้นตอนง่ายๆนะคะเราจะนำเกลือใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะเอาไว้หมักดองนะคะอันนี้เป็นชามเพื่อนๆจะใช้เป็นกล่อ,อ,องที่มีฝาปิดเป็นภาชนะอะไรก็ได้ค่ะที่พื้นราบเป็นแบนแบบนี้นะคะเอาเกลือ สักประมาณ1เซนนะคะสูงจากภาชนะแล้วก็ทําให้มันเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะกดให้เกลือนแน่นๆนะคะได้แบบนี้แล้วเราจะเอาไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันนะคะเราจะเอาแต่ไข่แดงออกมานะคะเพื่อนๆระวังนิดนึงค่ะไม่ให้ไข่แดงแตกมีตัวช่วยนะคะถ้าไม่มีก็ค่อยๆใช้มือนะคะเพื่อนๆ เอามือแยกไข่ขาวไข่แดงออกลวดไข่ขาวออกมานะคะทำเบาๆเดี๋ยวไข่แดงจะแตกซะก,ก่อนเหลือแต่ไข่แดงแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะเอามาวางในเกลือเลยค่ะค่อยๆวางนะคะทําแบบนี้เรื่อยๆจนหมดนะคะ ถ้าไม่มีไอตัวกรองไข่ขาวนะคะใช้มือก็ได้ค่ะเพื่อนๆเ,เหมือนกันเลยใช้มือกรองไข่ขาวแทนค่อยๆลูดเอาไข่ขาวออกพยายามเว้นระยะห่างนะคะให้เขามีพื้นที่ในการวางนะคะ ไม่ต้องใกล้กันเกินไปจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะเอาเกลือหมกทับเลยค่ะค่อยๆทํานะคะทับให้มิดทั่วเลยนะคะเพื่อนๆเบาๆค่ะเดี๋ยวไข่จะแตกสักก่อนขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะเอาซีนมาปิดภาชนะ ถ้าเป็นภาชนะที่มีฝาปิดก็ปิดได้เลยค่ะวันนี้เราจะมาดูผลงานนะคะผ่านมา3วันแล้วไข่แดงเค็มของเราเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ดองเกลือหมกเกลือเอาไว้มาดูกันกับเพื่อนๆมือใช้พัดล้างสะอาดแล้วนะคะแหวกเข้าไปในไข่เลยหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะแข็งๆไข่แดงเค็มใช้ได้แล้วค่ะ ค่อยๆออกมาทีละลูกนะคะแข็งทุกลูกเลยได้ไข่แดงแบบนี้แล้วเราจะล้างน้ำเลยนะคะเพื่อนๆผ่านน้ำไม่ต้องนานค่ะจจแปนทําให้ดูนะคะก็คือเราแค่ให้เกลือเนี่ยหลุดออกจากไข่นะคะให้สะอาดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีมากๆได้ไข่แดงเค็มแบบนี้แล้วก็เอาไปทำขนมนะคะใส่บ้าจ่างขนมเปี๊ยะยำไข่แดงเค็มเมนูที่ใช้ไข่แดงได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆเ,เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะฝากติดตามครัวอร่อยไปเจ๊ปานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ